สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ศาสตร์ความรู้ที่สายลับของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันในวันนี้นั้น ผมรับรองครับว่า คุณดูแล้วจะต้องอยากที่จะไปร่วมสนุกแบบสายลับของเราแน่นอนครับ ไปครับ ไปชมพร้อมๆกันครับ
Valentine Productions.
สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเท่ศาสตร์ครับรายการดีมีสาระและยังแนะนำศาสตร์ต่างๆ
สวัสดีครับ เทศานะฮะ ครับผม
ให้วัยรุ่นได้เข้าใจ ผมสายลับแอร์เมสคนเดิมครับผม
ใช่ครับ ครับผมบอลบางกอกฮะเช่นเคยครับแอร์
ครับทำไม
อาทิตย์ที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ว่าอะไร
มีการขับขี่
ครับขี่อะไร
รถ ATV
ใช่เพราะที่นี่
ให้มาสมชื่อที่นี่ว่าคือมวกเหล็ก ATV
ม่วงเหล็ก ATV นั่นเองนะฮะ
พูดแล้วมันคันไม้คันมืออยากจะ
อยากจะเบิ้ลนะ
มึงว่าแต่พี่สวัสดิ์เขาไปไหนอีกแล้วอ่ะ
พี่สวัสดิ์ไปไหนเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
ไหน
นั่นไงพี่เจอแล้ว
ว้ายพี่สวัสดิ์โอ้
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยคิดถึงเลย
ครับผม
ตรงนี้เลยพี่
โอ้โหพี่หมวก
วันนี้เราจะไปไหนกันนะพี่ขี่รถใช่ไหม
วันนี้เราไปไหนดีพี่
พี่คุยผมด้วย
วันนี้เราจะไปเส้นทาง 20 นาทีนะครับ
ฮะ
Adventure วันนี้
เอนเจอร์
Adventure โอ้
ครับ
โอเคประจนภัย
โหแสดงว่าพื้นถนนนี่ต้องแย่หน่อย
โอ้โหสุดยอด
มันมีเทคนิคการดูลายถนนลายอะไรไหมพี่ลายพื้นอะไรเงี้ย
มันก็มีแบบขรุขระขึ้นคลองบ้างอะไรบ้างนี่เราถ้าเกิดว่ามันมี
ครับ
ขึ้นเนินปุ๊บ อย่างเช่นเราจะขับไปขึ้นไต่เขาปุ๊บเราก็ต้องโน้มตัวมาข้างหน้านิดๆอะไร
ขับข้าม อ๋อไม่ใช่ว่า
ครับผม
เงี้ยมัน
นั่งขับเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับมันต้องมีการเลี้ยงตัวเลี้ยงอะไรของมันได้
ไม่ได้เลยนะพี่นะ ครับผม
ให้มันล้างกับรถนะครับ
แล้วปกติที่นี่มีกี่เส้นทางพี่
โอ้ยหลายประมาณ10 กว่าเส้นทางครับ
10 กว่า
โหแล้วอย่างผมนี่ 20 นาทีนี่ยังไงพี่
วันนึงยังมี
ไปเส้นทางไหนดี
เส้นไหนง่ายสุดหรือว่าไงพี่
ระดับผมแล้วเนี่ยดูหน่วยก้านเราสองคน
20 นาทีก็น่าจะพอแล้ว adventure
ก็คือทางไม่ธรรมดาแน่ๆที่จะพาไป
ยกล้อพี่ต้องมียกล้อไหมพี่งานเนี้ย
เอาจริงๆบอลสงสัยว่ามันมีความป่ะ
มีนะครับ
พี่มันมีความไหมพี่ผมอยากรู้
ถ้าการขับขี่แบบประมาทมันจะทำให้เราเสียการทรงตัวและคว่ำได้ครับ
อ้าวอ๋อเหรอครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ว่ามีสี่ล้อจะไม่คว่ำ
ความผม
เพราะว่าอยู่ที่พื้นถนนใช่ไหมไอ้พื้นเขาที่บ้านแบบมันจะมี
ครับ
ใช่
แบบบางอันหินจะนูนขึ้นมาเราก็ต้องแบบเลี้ยงล้อร
ครับผม
ับเหลี่ยมถนน
ครับ ได้
เหลี่ยมเขา
แต่ไม่เคยมีใครตายไหมพี่ครับมาเส้นทางนี้
ไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มี
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
หรือพี่ไม่บอก <laughs> ไม่มี
ไม่มีนะครับไม่มีแน่นอน
ไม่มีนะโหแล้ว
อ๋อก็คือรถนี้มัน ถูกสร้างเพื่อกิจกรรม adventure โดยเฉพาะ
ครับ
อืม
แล้วพวกถนนใหญ่นี่ออกขี่ใช่ไหมพี่
ไปได้ทุกที่
ออกได้ไหมพี่
ส่วนมากเขาไม่ให้ออกเส้นถนนเส้นใหญ่
เพราะอะไรพี่อยากรู้ว่า
มัน อันตรายนะครับบางทีวิ่งไปแล้วบางที
อ๋อ ไม่ไปตลาดอย่างนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
มันไม่สมควรกับวิ่งทางเส้นทางแบบนี้นะครับ
แล้วถ้า
อืม
มันต้องไปแบบขูดขวดขูขระ
ผมสมมติอ่ะผมเจออุปสรรคทางข้างหน้ามันเอียงเนี้ยผมจะทำยังไงกับทางเนี้ยหรือลงแล้วเข็น
อืม
ทางเอียงหรือว่าไงครับ
ทางมันเอียง
ทางเอียง
อ๋อทางเอียงเราก็สามารถวิ่งได้เลยเพียง
อย่าเสี่ยงขับ
อ๋อ
แต่เรา balance ดึงตัวออก
อ๋อเราก็เอียงตัว balance
อ่
นั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
าคุณ
เหมือน
อ๋อ
นี่เรียนรู้ไวนะ
นักแข่งอ่ะเหมือนนักแข่งอ่ะ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บนั่นแน่นั่นแน่
อ่าท่าผมเยอะเดี๋ยวคอยดูขับเดี๋ยวนั่งงี้
อืม อืมโอเค
อ๋อนี่ก็คือเส้นทางเราต้องแบบรู้เหลี่ยมถนน
ครับ
ครับ
รู้มุมเขา
ใช่
อ๋อแล้วผู้หุ่นตัวรถเหรอครับความเร็วมันขนาดไหนอะ
จำกัดที่เท่าไหร่พี่หรือว่าวิ่งได้120
ความเร็วเลย ประมาณสัก 50-60นี่ก็โอ้โหเหลือกินแล้วครับ
ก็ขนลุกแล้วใช่ไหม
อื
ครับ
ม
ไม่น่าถึงเร็วขนาด120 130อะไรขนาดนั้น
อันนี้ก็คือรถคันนี้ก็คือขึ้นเขาอย่างนี้ทั้งหมดทาง
ได้ครับ
ครับผมอืม
อ๋อ
ข้ามน้ำข้ามน้ำได้
สิ่งที่ควรระวังสำหรับรถคันนี้พี่มีสวัสดิ์มีอะไรแนะนำผมสองคนบ้าง
ก็
ถ้าขับไปจะกิ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่แนะนำเลย
เราก็ไม่ประมาทใส่หมวกกันน็อก
กันสมองไหล
ตามเจ้าหน้าที่เคยบอกว่าให้ขับแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ยเราต้องเชื่อ
ครับ
อ๋อเคร่งครัด
เขาครับ ครับ
อืม
อ๋อ
ถ้าใส่หมวกงี้ไม่ได้เลยไหมพี่หมวกแก๊ปหมวกอ๋อ
ไม่ได้เลยครับต้องมีหมวกกันน็อก safety อย่างดีอะไรเงี้ย
อืม safety
ปกติเขาขับกันเป็นทีมเป็นขบวนหรือยังไงครับ
ขับเป็นแก๊งหรือไงพี่
แล้วแต่มาเป็นครอบครัวเราก็ไปได้หมด
มีไหมมาคนเดียวมาขับ
มีเหมือนกันครับ
อารมณ์เปลี่ยว
โอ้มันเหงา
บางคน
เลยนะอืมอารมณ์เหงานะฮะ
อะนะเหลือเนี่ย
หนีแฟนมาเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ย
ฆ่าตัวตายบนตึกนะบน
เพื่อมาขับ ATV
<laughs>
ยอดเขา
ไม่เอา
<laughs> ไม่มีนะ
ไม่ตายแล้วไม่พูดเรื่องตาย
อืมครับผม
พี่เมื่อกี้ผมลองทำท่าบิดมันบิดไม่ไป
โอ้ตัวนี้มันไม่เป็นการ
ทำไมต้องใช้ตรงนี้ใช่ไหม เสีย
safe ครับตัวนี้
<laughs> ยังไม่สตาร์ทหรือเปล่าพี่
จริง รถ ATV ทั่วโลกส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับ
ทั่วโลกเลย
ครับผมเพราะว่าถ้าทำแบบนี้ปุ๊บมันไม่เป็นการ
ทั่วโลก
safe
ระดับ world class นะครับเห็นอย่างนี้
คือยังไงครับอันนี้มันไม่ปลอดภัยมากกว่า
ใช่ทั้งอย่างเช่นลูกค้าบางคนไม่เป็นปุ๊บถ้าเกิดเขาพลาดมาเขาจะโหนใช่ป่ะ
อ๋ออ๋อ
พอโหนปุ๊บรถก็จะ
อืมครับ
เฮ้ย
ไปกันใหญ่เลยอย่างเงี้ย
โหนี่นึกว่าทาซาน
อ๋อ อ๋อโหนไปใหญ่เลย อ๋อคือต้องมีไอ้นี่ตอนนี้คือ
ครับผมครับ
คันเร่ง
แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย บางคันมีแบบนี้แต่จะเป็นการดัดแปลง
อ๋อ
อ๋อครับแล้วแต่เราจะ modify นะ
อ๋อเขาเรียกว่าไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์ไทย
ครับ
ไทยประดิษฐ์
ประดิษฐ์
ใช่แต่สำหรับคนเก่งนะที่มีแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่มีเหมือนกันใช่ไหมพี่
มีเหมือนกันครับแต่เขาดัดแปลงมาแล้ว
อ๋อ มันคือมันขับเคลื่อนด้วยเกียร์ใช่ไหมพี่หรือยังไง
อืมครับ
เคลื่อนด้วยโซ่ครับตัวนี้
เอาขึ้นด้วยล้อเลยครับแอร์
เออล้อ
ใช้โซ่
<laughs> ไม่น่าถาม
คือการที่มันแบบคล้ายๆ automatic ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนเกียร์
อืม อืม
เปลี่ยนเกียร์เขาใช้ manual ครับตัวนี้
เปลี่ยนเกียร์ โห manual มีกี่เกียร์ครับผม
เอาเหรอ
3 เกียร์ครับ
สามเกียร์
สามเกียร์นี่อยู่เลยทั้งเขาพิชิตหมดแล้ว
โอ้โห 3 เกียร์นี่ก็กระโดด
อืม หนึ่งพี่แล้วอย่างแบบแล้วขึ้นไปบนเขาเงี้ยถ้าแบบทางมันเอียงเงี้ยหรือว่าโคลนติดล้อผมเอาขาไปดันโคลนหรือว่าดันถนนได้ไหม
โอ้ไม่ต้องเลยครับรถตัวนี้มันสามารถที่ speed ของมันเองได้เลยหรือว่ามันไม่ได้จริงๆเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยไปดูแลอยู่
ครับ โอ้โหคือถ้าบิด
ไม่ต้องกลัวเลยครับ
ปลอดภัยหายห่วง
สบาย
ครับผม
หายห่วง
แสดงว่าจะเป็นตายได้ไงขาก็อย่าลงจากรถ
ใช่
ครับผม
ถ้ามันพลิกแล้วก็ลงท่าอย่างนี้ตลอดไม่ไปไหน
นะ ก็กอดก็ <laughs> เอาเท่ไงตะกิ้งก็ยังเอาเท่อยู่ยังจะบิดกัน
อยู่กับรถดีกว่า
ก็คือมีข้อควรระวังเด่นๆเลยคืออย่าเอาขาไปลง
อยู่ อืม
ครับผม
ใช่ครับ
อืม
และขับขี่ด้วยความปลอดภัย
อืม
อืม
แล้วมี trick แนะนำไหมครับพี่กับการขับขี่
โอ้ทริปแนะนำ
ATV เนี่ย
ทริปยาวๆใช่ไหมครับหรือว่า
trick สั้นๆนี้เลยพี่
โอ้ สัก40 นาทีเนี่ยกำลังเจ๋งเลย
สี่โอ้40 นาทีนะฮะ
พี่สวัสดิ์
แต่นี่ adventure สัก20 นาทีก็โอเค
20 นาทีก็ขนลุกแล้ว
ครับผม
ครับผม
ผมว่าพูดมากแล้วก็อยากจะลองแล้วว่ามันจะยากสักแค่ไหน
อืม อยากจะบิดแล้วแต่ตอนแรกผมขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลยพี่
ไม่มีพื้นฐานนะพี่สวัสดิ์บอกกันเลย
ไม่คนไหนที่ขับไม่เป็นแล้วเราก็จะ
จักรยานผมปั่นจักรยาน
ตัวดีเลย
มีเจ้าหน้าที่สอนแล้วโอ้โหเขาจะ
อ๋อมีสอน
ดีกว่าคนที่ขับเป็นอยู่ด้วยซ้ำไปเขา
อ๋อเหรอ
จริงเหรอพี่
จะไม่ค่อยประมาทไงครับผม
เรียนรู้ง่ายไม่ดื้อ
อ๋อ
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
พี่สวัสดิ์ครับอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องเขาเขวเลยครับ
อืม
ผมว่าผมมาลองซ้อมใหญ่ตรงนี้ก่อนได้ไหม
เทสเลย
ได้ครับได้ลองซ้อมก่อนสักนิด
ยังไงครับ
ซ้อมเลย
นึงก็ยังดี
ผมรู้แหละไอเนี่ยคือเบรกอะเอะอะไรผมกำอย่างเดียว
ครับผม อันนี้คือเบรกนะครับอันนี้คือคันเร่ง
คันเร่งครับผม
พี่มันว่างใช่ไหมผมไปเหยียบมั่วนะตอนเนี้ย
นะครับตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะครับสีแดง
สตาร์ท
เว้ย
ไม่ใช่แต่นะมันเป็นรูปแต่พี่มันเป็นสตาร์ทได้ไง
แตะเบรกไว้ก่อน มันมี3เกียร์นะพี่นะ
ยังไง
อ๋อ
1 2 3ตบหลังหมดเลยนะครับมี3เกียร์
ตบหลังอย่างนี้เลย
เหยียบข้างหลังคือไว้เดินหน้า
เพิ่มหลัง
ไม่ใช่นี่
เพิ่มหลังรถหน้ามี3เกียร์นะครับ
แล้วต้องปล่อยนี่ก่อนมาค่อยเหยียบหรือไม่เกี่ยว
อืม
กำเบรกไว้ก่อนก็ได้ครับ
กำมา
กำเบรกให้ก่อนเลย
ลองเข้าเกียร์ดูครับคันเร่งคือตัวนั้น คันแรกขาอย่าเอาลงจากรถเด็ดขาดเลยนะครับ
ไม่ลงไม่ลง
โอเคลองเลยครับหนึ่งรอบ
ลองเลยลองโชว์เลย
เฮ้ยพี่สวัสดิ์
ตบเกียร์หลังนะครับ
ไป
เปลี่ยนเกียร์ดิ
ขวามาขวามา
อ๋อเข้าใจแล้ว
เออได้นะ
เป็นแล้วเป็นแล้วขนาดแค่นี้ก็เป็นแล้วเนี่ย
นะ เป็นงานนะพี่นะ
อ๋อ
แสดงว่ารู้เร็วรู้เร็ว
ก็คือเหยียบไปเถอะ แล้วเราจะให้มันถอยหลังเชนเกียร์แล้วก็เหยียบข้างหน้า
เหยียบข้างหน้า
ครับผม
ถอยหลังโชว์ถอยหลังให้ดูหน่อย
ถอยหลังไงพี่มีถอยหลังด้วยเหรอ
มีครับเกียร์ว่างเสร็จตบเดินหน้าอีกทีมันจะถอย ตบเดินหน้าจนกว่ามันจะถอยครับ ถอยแล้ว
ถอยกลับมาที่เดิม
อ๋อพี่ไปไหนพี่ไปไหนพี่
<laughs>
ถอยกลับไปเลย
อ๋อ
อ๋อได้แล้วนะเป็นแล้วนะ
นอนนี่ว่างอยู่
งี้พอได้ไหมพี่ขับงี้ขึ้นได้ยัง
พอได้แล้วเนี่ย
นะ
รู้จักซ้ายจะรู้จักขวารู้จักตรงโอเคแล้ว
ครับผม โอ้ เก่งนะครับ อืมนั่นนั่นนั่น
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
โอเค โอเค
โอเค
เพื่อนผมนี่เป็นคนไวต่อโลกพี่สอนแป๊บเดียวรู้เรื่อง
เรียนรู้เร็วเรียนรู้เร็ว
เรียนรู้เร็วเรียนรู้เร็ว
โอเค
อ้าวพี่ว่าไปไหนอ่ะ
ไปไหนไปได้กันเลยทีนี้ขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดแล้วตอนนี้
ไป พร้อมนะครับไปที่แบบมันดังอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไร
เออเออเออ
เดินหน้าอยู่
ปล่อยเขาดีไหม
ว่างแล้วว่างแล้วจับไงพี่
เออ จับเลยจับเลย
เลื่อนเดืองเหลืองไง
ดับคือตัวดำครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เอาครับท่านผู้ชมครับผมก็สามารถ
เฮ้ยกล้องอยู่นู่น
<laughs> ผมก็พร้อมที่จะขึ้นเขาแล้วครับท่านผู้ชม
ครับผม
ไปพี่ตะวันครับ
ไป
เขาอากินะกันดีกว่า
เฮ้ย เจโช
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
บอล
ครับ
แล้วก็พร้อมกันแล้วนะ
พร้อมแล้ว
ไปคาราวานเทศาลุย
เทศานเว้ ย
โอ้ยบอล ทางอะไรเนี่ย
ชันมาก
พี่สวัสดิ์ทำไมทางเป็นเงี้ยครับ
เป็นไงฮะ adventure ไหม
หรือ โหเจอสมชื่อเลย
โอ้โหพี่
นี่คนนี้เขาบอกว่าเขาขับไม่ค่อยเป็น
โบยกล้อเลยเมื่อกี้เห็น
อย่างนี้เลย
ยังไงพี่
การขับของเขาเหมือนกับคนที่
มืออาชีพ
ผู้ชำนาญเลยอะครับ
ผมยังแขนยังสั่นไม่หายเลย
เอาแล้วพี่
ที่เขาเอียงตัวซ้ายเอียงตัวขวา
ต้องมีท่าผม
ไม่พี่ผม footwork ไงเหมือนสมจิต
เอ้ยพี่ไป
โอ้โหเป็นไงบ้างแอร์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างโอเคไหม
ไม่เคเลยเนี่ยก็เลยไม่เคเลยดิ เคอะไรล่ะ
โอเคแล้วพี่สวัสดิ์ครับแล้วข้างหน้านี่ยังมีโหด
ทางอุ้ย
มันยังมียากอยู่นะครับ
หินกว่านี้ไหม
อันเมื่อกี้ยังไม่ยากหรอพี่สวัสดิ์
ยังจะยากกว่านั้นอีกนิดนึง
ยากกว่าอีกเหรอพี่โอ้โหจัด
ครับ
อย่างนี้ถ้า
มาเลยพี่
ฝนตกอะไรเขาขี่กันไหมพี่อย่างเงี้ย
ขี่แต่พวกผมก็จัดให้นะคนที่ชอบสนุกสนุกแบบ
โอ
อ๋อก็มี
้
การเลอะๆอะไรเงี้ย
เลอะมีเหมือนกัน
ครับ
เรียกได้ว่าถ้ามาคือพี่สวัสดิ์จัดให้กันเลยทีเดียว
คือไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาที่มวกเหล็ก ATV ครับผม
ขอมาจะเอาแบบไหน
มัดรวมมาเลยนะพี่นะ
นี่ก็ล้าแล้วแขนจะหลุดแล้วพี่สวัสดิ์สวัยไม่ใช่พี่สวัสดิ์ พี่สวัสดิ์คนขับรถ
เริ่มไม่ไหวจริงๆเริ่มไม่ไหวจริงแค่นี้รู้แล้ว
ไม่ไหวจริงๆ
พร้อมยังบอล
ครับ
ยี่เห็นอะไรล่องๆเลย บ่นอะไรต่อทางเลย
โอ้พี่ผมเห็นร่องเยอะมากเลยผมขับมาเป็นไงเป็นผ่านไหมพี่หลบร่อง
ผ่าน โอเคผม
คือ เราเจอเดี๋ยวเราต้องกล้าซัดใส่ร่องแล้วใช่ไหม
ได้เลยครับมันวิ่งไปมันไม่มีการคว่ำแน่นอนมันวิ่งเหยียบล่องไปเลยไม่มีการคว่ำ
เมื่อกี้เลยผมไต่45 องศา
ไม่คว่ำ ไม่น่าเปลี่ยนเกง
ไม่น่าเปลี่ยนเกงเลยหมดแล้ว
มีทีมงานคนหนึ่งเจ๊อ้อมประเทศที่แล้วไง
เจ๊อ้อมอีกแล้วนะ
โอ้ยเอาขาลง
ทีเด็ดนะ
มายืนทิ้งรถ
คุยกันอย่างดี
ตาย
คุยกันอย่างดีว่าอย่าเอาขาลงทิ้งรถเลย
โดดลงเลยเจ๊อ้อมโดดลง
ทิ้งรถ
ว้าย แล้วเอาด่านหน้าเจ๊เผื่อเจ๊อ้อมดักรออยู่นอกเดี๋ยวไปหาเจ๊อ้อมนะ
งงไปหมดเลย
ไปพี่สวัสดิ์ครับเห็นว่าข้างหน้ามันยากนัก พาไปทีพี่
อยากเจอแล้วพี่
ได้เลยครับ
ครับ
โอเคจัดเลยพี่
งั้นไป สตาร์ทพี่สวัสดิ์สตาร์ทเดี๋ยว
ลืมหมดแล้วเหรอครับที่สอนไป
ไปให้ที่ก่อนใช่ไหม
โอ้เอาตัวนี้ขึ้นครับ
อ๋อ
แล้วสตาร์ทสีแดงโอเค
โอเค
ไป
ไปโต้เฮ้ยมันถอยหลังว่ะ
ตกเกียร์ถอยหลัง
ไป
เฮ้ยไปนะ
พี่สวัสดิ์หายไปไหนแล้วเนี่ย
อีกแล้วนะหายแล้วนะ
ต้องขอขอบคุณแกที่พาเราตะลุยบุกป่าฝ่าดง
ใช่ ตอนแรกเจอสะพาน
ทำไม
พี่แกบอกว่าสบายสบาย
สบายๆนิ่มๆ
เราก็คิดว่าสบายสบายแล้ว
แล้วบิดตามเลยเปิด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 
เปิดเปิดเปิดไปที่ไหนได้
โอ้5 ทีนั่นแหละโอ้มุดยิกเลย
ปั๊บปั๊บปั๊บ
มีท่อนไม้ขวางด้วย
อื
แต่ดีพี่ก็แบบมีทีมงานคอยแบบ save ตลอดทางนะ
ใช่
บอลเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบ ยากที่สุดมั้ง
เจอก้อนหิน
ไง ก็ไหนอ๋อ
ลูกเบลเลอร์เลย ต้องซิกแซกหลบไปนะ
เฮ้ยนี่เจอร่องรูแบบโอ้ยเราเอ็น
เจอร่องยังไงปุ๊บปุ๊บไหนไหนท่าโชว์ท่าหน่อยโชว์ท่า
กรีด ตอนเล่นเสียงดังไงให้ทีมงานมาช่วย
เออ อ๋อ ไม่มีทีมงานนี่แย่นะเราสองคนนี่ขนาด
แย่ แต่
beginner
มีทีมงานคนหนึ่งเจ๊อ้อม
ทำไมเจ๊อ้อมอยู่ไหนแล้วล่ะ
แต่แล้วเมื่อกี้โอแกไปอยู่
ไม่อยู่นะ
เขาบอกอย่าเอาขาลงแกเอาขาลง
วิ่งหนีรถเลย
บอกอย่าหนีรถแกลงรถหนีเลยปล่อยรถไหลลงเขา
เออ ก็แกเชื่อฟังไง
เจ๊อ้อมเดี๋ยวเทปหน้าแกมา
เห็นนี้แกไม่ว่างจริง
เออแกว่า
โอเค
เทปหน้าแกมาโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเว้ย บอลเหนื่อยเปล่า
โอ้โห ผมไม่มีแรงพูดนะ
อ่ะแต่ภาพ
นอกจากจะบอกว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆดูหน้าผมดิเหนื่อยไม่เหนื่อย
แต่ถ้าต้องบอกเลยว่าถึงจะเหนื่อยแต่มันก็คุ้มได้ทั้งศาสตร์ความรู้และความสนุก
โอ้โห ใช่ครับ ใช่ครบถ้วนนะที่นี่
แต่ยังไม่จบนะ
ยังอีก
สัปดาห์หน้าเราจะคงอยู่ที่นี่เพราะที่นี่มันเยี่ยมจริงๆ
ทำไมอ่ะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆสัปดาห์หน้าเราจะมีการ ใบ้ให้ดีกว่า
ๆใบหน่อยใบ
เกี่ยวกับที่สูงและความแม่นยำ
ที่สูง เขาบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว
บ้า
ผมเลยนั่ง
เอาละเราเสียเวลามากพอแล้วไปพักผ่อนกันดีกว่า
โอเค
สัปดาห์หน้าเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
สนุกกันใช่ไหมล่ะครับสำหรับศาสตร์ความรู้ในวันนี้สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการติดตามชมรายการของเราย้อนหลังนะครับ ติดตามชมได้ที่ www.madutv.tv ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ